สวัสดีค่ะ พี่น้องมาเบิ่งดูกัน มันประวัติปู่หลุบเฮา เมืองอุดรผู้ใดพามาเนี่ยก็มาไหว้ปู่ขอพรเด้อค่ะเด้อ ปู่หลุบหนองบัวนี่ล่ะเบิ่งเบิ่งสิซูมให้เบิ่ง ประวัติเพิ่นเด้อค่ะเด้อนี่ปู่ ศักดิ์สิทธิ์แท้เด้นี่ ผู้ใดผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาไหว้ปู่เด้อค่ะเด้อ น้ำตกก็มีนี่น้ำตกใกล้ๆนี่น้ำตก เท่าโตนี่ บ่แม่นลงไปนี่ก็ได้ติน้ำตกนี่ นี่แหละค่ะมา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 เบิ่ง มาไหว้ปู่เฮา มาไหว้ปู่เด้อไหว้ปู่หลุบประวัติปู่เหรอโอ้ยก็บ่ฮู้ปานใดดอกแต่ว่าปู่มาอั่น มาไหว้ปู่กับปู่ศักดิ์สิทธิ์แฮงกะดอกนี่ เฮาใกล้บขสอยู่ดินี่เนาะ กูถามบ่ได้ยินเลยพากินข้าวหิวข้าวแฮง <laughs> ถ่ายได้อยู่ดิเนาะปู่บ่ว่าดิเนาะ
ขายได้ค่ะ
แป๊บเดียว
แต่อย่าบักแบล็กเมล์แม่ค้า
<laughs> ไม่ถ่ายไม่ค้าหรอก
แม่ค้าไม่
<laughs> ถ่าย YouTube ค่ะถ่าย YouTube ดูหน่อยเด้อช่องสาวอุดรชาแนล จะมาไหว้ปู่ไหม เวลาจะขายที่นะปู่ชอบอะไรนี่ชอบหมอลำบอก
แล้วแต่เราจะบนจ้ะแต่เราสะดวกอะไรที่
ถ่ายที่เอาโฉนดถ่ายเอกสารโฉนดมาเอาดินมานะคะ
เรามาบนให้
จะได้เร็วๆใช่
อ๋อเอาดินมาด้วยใช่ไหม
เอาดินใส่ถุงหิ้วมาจักหน่อย
ค่ะไม่มีดินก็เอา
โอ้ย
ถ่ายเอกสารโฉนด
เสียดายเด้
มาวันหลังก็เอามาให้ท่านก็ได้
อ๋อเนาะ
ก็มาบอกกล่าวแกอีกทีหลัง
อ๋ออ๋อจ้าจ้าจ้า ไม่รู้จักไหมเพิ่นที่ที่คนอื่น แต่เขาช่วยให้ช่วยไง
ถ่ายโฉนดแล้วก็เอาดินมานำ
อ๋อ
ชุดเท่าไหร่ครับ
ชุดสามสิบบาท
โทษนะคะโทษนะคะ
เอาสอง
สองโต๊ะ สองชุดหกสิบบาท สิบบาท
ชุดนึงแล้วหนึ่ง กี่บาทแล้วเนี่ย
มาจากไหนคะเนี่ย
จากในเมือง
วันนี้วันบนนะคะบนได้
นี่แต่มาจุดธูปเฉยๆ
ได้ค่ะ
เป็นที่คนอื่นแล้ว เขาไม่ขายให้ก็
ไม้หน้าเหรอคะ
ไม่แต่บนให้เขาเฉยๆ
มันก็ใส่เกลือไปก็ตุ้ง
ฮะ
มันอ่อนใส่เกลือ
ถอดเทิงก็ได้ดิเนาะ
บนแล้วอย่าลืมมาแก้บน
จ้า มาเด้อค่ะเด้อปู่ มื้อนี้มาไหว้ปู่บนปู่ วาดกินตะลอนเท โอ้ย มาดคือร้อนเท โอ้ โอ้ยฮ้อนเตียนโอ้ยปวดพ่อ บ่ลูกหลานขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ ขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อ โอ้ย ฮ้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เด้อมาไหว้ปู่นำกัน ปูลูกปูเฮาจะดีจะดีเด้อค่ะ ปู่เอ้ยลูกหลานขออนุญาตย่างถ่ายรูปหน่อยเด้อค่ะเด้อให้ยอด ไลค์ยอดแชร์ยอด วิวปังๆเด้อปู่เด้อ ว้าคือเย็นแท้มุมนี่ อ้า เมียปู่เอ้ยลูกเมีย แล่นขึ้นมาบอกเมียคักเด้อเด้ อ้าวมองนี่เย็นแท้งพุ่นน่ะ อ้าดปูวงวิวดูพุ่นสวยงามคักหลาย เอา พุ่น งามแห้งงามแห้ง งามแห้งหม้องนี้ วิวเย็นเย็นเย็นเบิ่งมุมนี่เบิ่งลมวืดๆดูพุ่นน่ะ พุ่นน่ะขึ้นรถขึ้นบ่ได้แล้วพุ่นน่ะ วัดสูงๆพุ่น บ้านปู่สูงสูงเย็นแห้ง เอ้ยให้ลูกหลาน ตกมาเด้อมาไหว้ปู่ก็ได้ พุ่นน่ะเบิ่งวิวดูพุ่นน่ะ วิวงามงาม วิวงามหลาย จั่งใดน้อบัดกลับมา เย็นแห้งเด้มุมนี้เบิ่งลมพุ่นน่ะลมวือๆอยู่มันเย็นหลาย เบิ่งลมดูเย็นเย็นเทิงๆสูงๆ ปู่หลุบเมืองอุดรเด้อค่ะเด้อผู้ใดผ่านมานี่ก็ มาไหว้ขอพรปู่เด้อ ผู้ใดอยากได้อันใดก็อธิษฐานอ้าวขอนำปู่เฮา แต่ไปเทิงนี่เย็นแห้งเย็นคัก ยายย่างมาจั่งสิได้บ่ยาย หนูมาถ่ายรูปนี่แหมจ้า จะมันเย็นแห้งเนาะอยู่สูงๆนี่ ผ่านมาอยู่บ่เซาแต่บ่ได้แวะแต่พัดปู่ขึ้นมาสูงๆ ผ่านมาก็บ่ได้ขึ้นหาปู่ขึ้นตั้งแต่ตอนปู่อยู่ข้างลุ่มพุ่นน่ะ มาหาปู่ดีดีดอก ปู่ก็ให้โชคดีดีหมานมาหาปู่ยามใดก็หมาน วิวตรงนี้ก็งามอีหลีพุ่น อันนี้ก็ภูหนองบัว นี่ก็ปู่หลุบ ปู่หลุบปู่ใจดีใจดีแต่ปู่หลุบก็ได้ เพิ่นก็อยู่โดนแล้วล่ะลูกหลานผ่านมาก็มาไหว้มากราบเพิ่น เพิ่นก็ซอยไป มาเด้อมาเด้อผู้ใดสิมาไหว้ปู่ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก็เนาะค่ะเนาะคลิปหน้าสิแอมลงให้เบิ่งใหม่ ทุกคนขอบคุณหลายๆเด้อ สวัสดีเด้อค่ะเด้อโชคดีเด้อค่ะสวัสดีค่ะ